ตอนที่ 3451 ไม่เหมือนกันเฟิงจิวเดินเร็วท่ามกลางความมืดทว่าหลังผ่านไปพักหนึ่งแล้ว นางรู้สึกได้ว่ามีคนตามมาข้างหลังดังนั้นนางจึงเปลี่ยนทิศทาง ที่เดิมต้องการไปเวิงสันทอนำทางคนที่อยู่ข้างหลังเดินวนกลางเมือง จนกระทั่งสลัดคนที่ตามมาได้สำเร็จ นางที่ยืนอยู่ในที่ลับมองเงาร่างสีขาวท่ามกลางความมืดสายนั้นอดยิ้มที่มุมปากไม่ได้คิดไม่ถึงเลยว่าจินเสียซางจะตามออกมาแต่นางจะให้เขาตามไปพบพี่สาวนางในเวลานี้ได้อย่างไรเล่า เห็นเขาวิ่งวนอยู่กลางเมืองและตอนเปลี่ยนทิศทางนางจึงค่อยกระตุ้นปราณมุ่งหน้าไปยังเวิงสนทอ วันเย็นเชนวาในเวิงสนทอกำลังนอนอย่างเกียจคร้าน มองท้องฟ้ายามค่ำคืนมือหนึ่งของนางลูบท้อง บนใบหน้ามีความอ่อนโยนให้ยังหาได้ยาก นางมือมองท้องฟ้าเท่านี้ก็ง่วงนอนได้ง่ายมาก ขณะที่นางกำลังจะหาวและง่วงสุดขีด กลับได้ยินเสียงของเฟิ่งจิ๋วดังมาจากข้างนอกท่านพี่ ได้ยินเสียงเรียกแล้วแววตาของนางพลันวูบไวก่อนจะลุกขึ้นเดินออกไปข้างนอก เห็นเฟิ่งจิ๋วในชุดสีแดงทั้งตัวเดินมาพร้อมรอยยิ้มสดใส ครั้นเห็นว่าเป็นเฟิ่งจิ๋ววันเย็นเชนวาก็เอ่ยอีกครั้ง เจ้ามาได้เสียทีท่านพี่คิดถึงข้าหรือเฟิ่งจิ๋วเดินไปข้างหน้าขณะยิ้มกว้าง สายตาจับจ้องท้องที่นูนขึ้นอีกฝ่ายแววตาเป็นประกายอย่างอดไม่อยู่ท้องโตขนาดนี้แล้วท่านพี่ตั้งครรภ์ลำบากหรือไม่ ฟังแล้ววันเย็นเชนวาก็ลูบท้องแววตาเกิดประกายอันอ่อนโยนสตรีคนใดตั้งครรภ์แล้วไม่ลำบากบ้างนางจูงมือเฟิ่งจิวกลางคืนอากาศหนาวไปเถอะเข้าไปคุยในเรือน นางพูดพลางพาเฟิ่งจิวเข้าไปข้างในเฟิ่งจิวมาหรือวันเย็นซือซานโผล่ออกมาจากไหนก็ไม่รู้พอเห็นเฟิ่งจิวก็ยิ้มร่าเข้ามาใกล้เจ้ามาแล้ว ข้านำมื้อดึกมาให้พวกท่านด้วยเฟิ่งจิวกล่าวพลางยิ้มให้เขาบอกให้เขามาด้วยกัน ในห้องคนทั้งสามนั่งล้อมโต๊ะเฟิ่งจิวนำรังนกออกมาจากในห้วงมิติ กล่าวกับวันเย็นเชียนหวาว่าท่านพี่ตั้งครรภ์อยู่ต้องกินรังนกสักหน่อยดีแต่ลูกและท่านยิ่งนักได้กินตอนอยู่ที่บ้านแต่ระหว่างทางมานี้ไม่ได้ตุนกินเท่าไหร่กอบกับคนที่เฝ้าอยู่ที่นี่ก็คือองครักษ์ตระกูลเฟิ่งจำนวนหนึ่งของที่กินกับธรรมดาทั่วไป วันนี้ท่านอาซือซานยังบอกอยู่เลยว่าจะไปหาแม่ครัวมากันนั้นพอเห็นพวกเจ้ากลับมาจึงลืมเรื่องห้องครัวไปเสียสนิทวันเย็นเชนวากล่าวพลางชำเลืองมองวันเย็นซือซานที่กำลังตักรังนก วันเย็นซือซานวางรังนกชามหนึ่งตรงหน้าวันเย็นเชนวาพร้อมกับพูดกับเฟิ่งจิวว่า เดิมทีข้าอยากให้องครักษ์ตระกูลเฟิ่งที่เฝ้าอยู่ที่นี่ไปจัดการแต่เจ้ามาพอดีเจ้าหาให้สักคนเป็นอย่างไรได้กลับไปแล้วข้าจะส่งคนมาสองคนเฟิ่งจิวเอ่ยก่อนจะบอกให้พวกเขารีบกินหน่อยนางใช้มือหนึ่งเท้าแก้มมองวันเย็นเชนวาหลังจากรอนางกินรังนกเสร็จแล้วค่อยยิ้มกล่าวท่านพี่จินเสียซางตามกลับมาด้วยเมื่อครู่นี้ ข้าออกมากลับถูกเขาร่วงรู้ทั้งยังตามข้ามาอีกแต่ข้าสลัดเขาทิ้งไปแล้วเมื่อได้ฟังดังนั้นวันเย็นเชนวาย้ายรังนกที่กินเสร็จแล้วไปข้างๆเช็ดปากก่อนมองไปทางเฟิ่งจิวข้ากำลังอยากถามเจ้าพอดีเจ้าคิดอย่างไรเหตุใดเขาจึงตามมามาถึงที่นี่แล้วหากพบหน้ากันจะทำอย่างไรตอนนี้ข้าอยู่ในสภาพนี้หากเขาเห็นแล้วเขาจะยังใช้ได้อยู่หรือ ท่านพี่ท่านคงยังไม่รู้ตั้งแต่ท่านขืนใจเขาท่าทีของเขาเปลี่ยนไปไม่เหมือนเมื่อก่อนเฟิงจิวเม้มริมฝีปาก ส่วนวันเย็นซือซานที่อยู่ข้างๆก็แอมเสียงเบาคราหนึ่งตอนที่ 3452 ลองถามเขากับแอมเสร็จก็มองคนทั้งสองหมดคำจะกล่าวอยู่บ้าง สตรีอย่างพวกเจ้าสองคนเห็นข้าเป็นบุรุษคนหนึ่งอีกทั้งยังพูดเรื่องขืนใจอะไรนั่นต่อหน้าผู้โสเช่นนี้ ไม่รู้สึกว่าไม่ค่อยเหมาะสมบ้างหรือ ฟังดังนั้นแล้วสองคนมองหน้ากันยิ้มพลางกล่าวเช่นนั้นเย่ท่านไม่ไปพักผ่อนก่อนเล่าพวกข้ายังมีเรื่องต้องคุยกันอีกนานมากวันเย็นสื่อสารเห็นดังนั้นพันพยักหน้าดีเหมือนกันพวกเจ้าไม่ได้พบกันมานานคุยกันไปเถอะข้าจะไปนอนก่อนแล้วพูดจบเขาลุกขึ้นสะบัดมือเดินออกไปข้างนอกคืนนี้เฟิ่งจิวกับวันเย็นเชียนวาสองคนคุยกันตลอดทั้งคืนจนกระทั่งฟ้าเริ่มสว่างเฟิงจิวจึงค่อยออกจากเวิงสวนท้อมุ่งหน้ากลับสู่จวนตระกูลเฟิงตอนนางกลับถึงในลานของจวนพันเห็นจินเสวียซางในชุดสีขาวดื่มสุราอยู่ลานเรือนของนาง นางเห็นแล้วหัวเราะเสียงเบาก่อนถามเหตุใดมาดื่มสุราที่เรือนของข้าตั้งแต่เช้าเช่นนี้ จินเสวียซางมองนางถามว่าจะไปพบนางมาหรือใครเฟิงจิวแซงโง่ถาม นอกจากวันเย็นเชียนวาแล้วจะยังมีใครอีกจินเสวียซางพูด มองนางแล้วถามนางอยู่ที่นี่ใช่หรือไม่อยู่ที่ไหนเจ้าคิดจะซ่อนนางอีกเท่าไหร่ เฟิงจิวฟังแล้วยิ้มคำพูดนี้ไม่ถูกต้องแล้วพี่สาวข้าไม่ใช่คนที่ข้าจะซ่อนไว้ได้ นางเดินไปนั่งลงที่ข้างโต๊ะเอ่ยพร้อมรอยยิ้มเพียงแต่นางยังไม่อยากพบเจ้าต่อให้ไปพบนางก็ไม่มีประโยชน์ดังนั้นนางอยู่ที่นี่ใช่หรือไม่จินเสวียซังตาเป็นประกายอยู่บ้างอือฮึนางตอบรับเสียงเบาในแววตามีแต่รอยยิ้มเจ้าหานางไม่พบหรอกต่อให้หาพบก็ไม่มีทางได้เจอนางพักอยู่ที่นี่ก่อนเถอะยังไม่ถึงเวลาจินเสวียซังเธอจอกสุราไว้ในมือน้ำเสียงเจอแววโกรธเกรี้ยว นางยังไม่อยากพบข้าหรือ เป็นใครกันแน่ที่ทำเรื่องผิดกับคนอื่นเฟิ่งจิวเลิกคิ้วฟังจบ กล่าวอย่างเกียจคร้านว่าเจ้าเอาเปรียบพี่สาวข้าแล้วอย่างไรเสียอายุเท่านี้ก็ใช่ว่าชราธรรมดาอีกทั้งนางชอบพอเจ้าเช่นกันหากเป็นคนอื่นอาจเป็นไปไม่ได้ จินเสียซางสะอึกไม่รู้ว่าจะพูดอะไร เพียงมองนางคราหนึ่งแล้วดื่มสุราในจอกจนเกลี้ยงข้าไม่นอนทั้งคืนต้องกลับไปห้องนอนก่อนแล้วเจ้าก็ตามสบายเถอะนางยืนขึ้นแล้วหาวก่อนเดินเข้าไปในห้องจินเสียซางมองนางจากไปถอนสายตากลับมายังเย็นชา เขานั่งอยู่ในลานคู่หนึ่งแล้วค่อยลุกขึ้นจากนั้นเดินออกจากเรือนไปแท้จริงแล้วเฟิ่งจิ๋วซ่อนนางไว้ที่ไหนผ่านไปอีกเดือนหนึ่งในจวนตระกูลเฟิ่ง เลือกวันแต่งงานแล้วแต่ช่วงนี้นางออกจากจะหมกตัวอยู่ในจวนแล้วก็จะมีเพียงไปพบพี่สาวนางที่เมืองสนท้อหลายวันที่อยู่ในจวนนี้เย่จิงพาบุตรมาเป็นเพื่อนบ่อยครั้งระหว่างนี้จึงไม่ค่อยเบื่อเลยเพียงแต่ผ่านมาแล้ว1 เดือนนางรู้สึกคิดถึงเซวียนหยวนโม่เจ๋ออยู่บ้าง หลังจากเรื่องวันมงคลแล้วนางใช้วิธีส่งข่าวบอกวันมงคลกับเขาไม่รู้เลยว่าเขาจะกลับมาตอนไหนตอนนางเมื่อลอยคิดถึงเรื่องนี้อยู่ในเรือนในสวนดอกไม้ข้างหน้าจินเสือซางกำลังวางหมากร่วมกับกวนเสลิน ฝ่ายกวนเสลินถือหมากคิดอยู่นานก่อนวางหมากลง กระนั้นจินเสือซางที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเพียงมองคราแล้วก็วางตัวหมากเมื่อถึงตากวนเสลินเขาคิดพลางมุ่นคิ้วเป็นปมเห็นดังนั้นแล้วจินเสือซางแววตาผู้ไหวถามพร้อมใบหน้าเรียบนิ่งข้าอยู่ที่เมืองนี้มานานแล้ว1 เดือนไม่เห็นสถานที่สงบเงียบที่อื่นเลย ตอนที่ 3453 เสียงเขาหยุดไปจากนั้นจึงถามว่า ไม่รู้ว่าเจ้ามีสถานที่ดีๆแนะนำหรือไม่ กวนซิลินกำลังใช้ความคิดฟังคำพูดเขาแล้วจึงถาม สถานที่สงบเงียบในเมืองกลับมีอยู่ไม่น้อย เจ้าไปมาหมดแล้วหรือ เขาจ้องตัวหมากครุ่นคิดว่าก้าวไหนดีกว่ากัน สถานที่ที่มีชื่อเสียงล้วนไปมาแล้วทัศนียภาพต่างก็ธรรมดา หลายต่อหลายเมืองก็คล้ายกันมาก เขาพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาและเย็นชา ราวกับเบื่อหน่ายอย่างไรอย่างนั้นทำให้คนอื่นมองไม่ออกว่ามีความในอย่างอื่น กวนซิลินกำลังพิจารณาทางหมากไม่ได้สนใจคำพูดของเขาไปชั่วขณะ เพียงพูดตามคำพูดเขาเช่นนั้นมีอีกสถานที่หนึ่งที่เจ้าไม่เคยไปแน่ๆ ทิวทัศน์ที่นั่นยอดเยี่ยมแต่ไม่ได้อยู่ที่เมืองนี้ เขาพูดพลางวางหมากลง จากนั้นเงยหน้าแล้วยิ้มกล่าว ตาเจ้าแล้ว จินเสวียซางมองกระดานหมากครั้งหนึ่ง แล้วหยิบตัวหมากหนึ่งขึ้นมาวางอย่างใจเย็นถามว่า โอ มีสถานที่เช่นนั้นด้วยหรือไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน ข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนได้อย่างไร เวิงสวนท้อทิวทัศน์ที่นั่นยอดเยี่ยมจริงๆ มีดอกท้อเบ่งบานตลอดทั้งปี กลิ่นบุปผาเตะจมูก เป็นสถานที่ของเสี่ยวจิว เมื่อก่อนดอกท้อในเวิงสวนท้อบานเพียง3 เดือน ต่อมาเฟิ่งจิวมารับดูแลต่อให้คนปลูกดอกท้อที่ออกดอกบานไปทั่วทั้งหมด ด้วยเหตุนี้ดอกท้อที่นั่นจึงงดงามตลอดเวลา ทุกคนไปที่นั่นล้วนเดินเล่นในเวิงสวนท้อรอบหนึ่ง เหมาะกับบุรุษและสตรีที่รักใคร่กันโดยเฉพาะ เมื่อพูดออกมากวนซิลินชะงักไปอย่างอดไม่ได้ก่อนจะเงยหน้ามองจินเสียซางที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม ทันใดนั้นรอยยิ้มบนใบหน้าก็เปลี่ยนเป็นเก้ๆกังๆ เออ คือว่า ฮ่าฮ่าฮ่าจบแล้ว เขาพูดถึงเวิงสวนท้อโดยไม่รู้ตัววันเยี่ยมเช่นวาอยู่ที่นั่น หากเขาไปแล้วเช่นนั้นเวิงสวนท้อหรือ จินเสียซางคิดถึงสามพยางค์นี้จากนั้นมองกวนซิลินถามว่ามันอยู่ที่ไหน หลังจากเห็นสีหน้ากวนซิลินจินเสียซางลุกขึ้นยืนยังไม่ใส่ใจ ไม่เป็นไรข้าจะไปตามหาเอง พูดจบเขาก็หมุนกายเดินไปคนในจวนไม่พูดแต่ไปถึงข้างนอกจวนแล้ว ขอเพียงหาใครสักคนมาถามความย่อมรู้ว่าเวิงสวนท้ออยู่ที่ไหน เห็นจินเสียซางหมุนกายไปแล้วกวนซิลินร้อนใจอยู่บ้าง กังวลว่าตัวเองจะก่อเรื่องใหญ่เข้าจึงรีบร้อนไปที่เรือนของเฟิงจิวเซียวจิวเซียวจิว เฟิงจิวกำลังนอนตากแดดอยู่บนตั่งนุ่มตอนได้ยินเสียงเขาค่อยๆลืมตาขึ้น ถามด้วยท่าทีงัวเงียท่านพี่มีอะไรหรือเซียวจิวเมื่อครู่ข้าเล่นหมากกับจินเสียวซางใครจะคาดคิดว่าเขาถือโอกาสตอนที่ข้าคิดทางหมากถามข้า ข้าไม่รู้เนื้อรู้ตัว พูดชื่อเวิงสวนท้อออกไปตอนนี้เขาออกไปข้างนอกแล้วกลัวเพียงแต่ว่าจะไปตามหาเวิงสวนท้อฟังเขาพูดจบเฟิงจิวหัวเราะเสียงเบา ไม่เป็นไรตอนนี้ท้องของพี่สาวข้ามีอายุ4 เดือนกว่าแล้ว เขาไม่น่าจะกล้าลงมือกับนาง นางพูดพลางลุกขึ้นนั่งยิ้มพลางกล่าวว่าแต่ข้าอยากไปดูสักหน่อย อย่างไรเสียวิธีการพบปะกันของทั้งสองก็ผิดแปลกพิลึก ยิ่งไปกว่านั้นข้าอยากรู้ว่าเมื่อเขาเห็นพี่สาวข้าท้องโต เขาจะมีปฏิกิริยาอย่างไร ดังนั้นเฟิ่งจิ๋วจึงออกจากจวนไปทันที มุ่งหน้าไปยังเวิงสวนท้อคำนวณวันเวลาดูแล้วครรภ์ของนางน่าจะอยู่ได้4 เดือนกว่า ถึงเวลาให้จินเสือซางไปพบแล้วจริงๆ ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อเขาเห็นนางท้องโตแล้วเขาจะตั้งสติเอาไว้ได้หรือไม่ ตอนที่ 3454 ได้พบกันเสียที ตอนจินเสือซางมาถึงเวิงสวนท้อเห็นตัวอักษรไม่กี่ตัวบนนั้น สายตาเขามองเข้าไปในป่าดอกท้ออันเลือนลางมาถึงที่นี่แล้วเขาพลันรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาอย่างน่าประหลาด นางอยู่ที่นี่หรือนางหลบอยู่ที่นี่ทำอะไร หลบอยู่ที่นี่นานขนาดนี้เชียวหรือเมื่อเดินเข้าไปแล้วพลันรู้สึกได้ว่า มีคนจับตามองอยู่ในที่ลับเขาเพียงเหลือบมองไปรอบๆพร้อมกันนั้นก็ก้าวเดินไปข้างในเหล่าองครักษ์ตระกูลเฟิ่งในที่ลับมองจินเสือซางเข้ามา พลันนึกได้ว่าเมื่อครู่นี้นายหญิงส่งข่าวมาบอกพวกเขา ให้พวกเขาไม่ต้องขัดขวางจึงถอนสายตากลับมาไม่ได้จ้องมองคนที่เข้ามาอีกต่อไป ป่าดอกท้อข้างนอกกำลังเบ่งบานมีแต่สถานที่บางแห่งนั้น ข้างในที่ดอกไม้ยังตูมอยู่นั่นเป็นสถานที่ส่วนตัว เทียบกับทิวทัศน์ข้างนอกแล้วสงบเงียบยิ่งกว่าจินเสียซางเดินไปข้างหน้าท่ามกลางป่าดอกท้อขณะกำลังเดินต่อไปฝีเท้ากลับชะงักกึกเสียอย่างนั้นใต้ต้นท้อต้นหนึ่งข้างหน้าหวันเย็นเช่นหวานในชุดสีแดงราวกับดวงตะวันนอนอยู่บนตั่งนุ่ม บนกายคลุมด้วยผ้าห่มผืนหนึ่งผมนางไม่ได้เกล้ามวย เพียงปล่อยสยายสบายสบายใบหน้างดงามอ่อนหวานและอ่อนโยนอย่างเห็นได้ชัด เพราะนางกำลังหลับสนิทรอบข้างเงียบมาก ตอนลมเอื่อยพัดมากลีบดอกท้อจากต้นไม้โปรยปลายลงมาบนร่าง บนเรือนผมและบนใบหน้าของนางภาพที่ดอกท้อพากันร่วงหล่น นางที่หลับสนิทอยู่ใต้ต้นท้อวินาทีนี้ช่างงามตาเสียจนเขาไม่อาจละสายตาไปได้ เขายืนมองเงียบๆไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าใดแล้ว จนกระทั่งนางขยับตัวเพราะเมื่อยขบและพลิกตัวเบาๆผ้าห่มที่คลุมอยู่บนตัวไหลตกลงบนพื้น เขามองเห็นสตรีที่นอนหันหลังให้เขาไม่อยากเชื่อเลยว่า นางจะนอนหลับสนิทอยู่ในสถานที่เช่นนี้ เมื่อนึกถึงสถานที่ทุกแห่งที่องครักษ์ลับพวกนั้นจับจ้องข้างในและข้างนอก สีหน้าเขาพลันมืดมนหมายความว่าสตรีนางนี้นอนหลับเช่นนี้ และองครักษ์ลับที่ซ่อนตัวอยู่ในมุมมืดพวกนั้นต่างเห็นภาพนี้อยู่ในสายตาทั้งหมดหรือ คิดได้ดังนั้นกลิ่นอายบนตัวเขาก็พลันเปลี่ยนเป็นเย็นชาขึ้นมาทันที ตอนวันเย็นเสือซันที่เดินมาไม่ไกลเห็นเงาร่างสีขาวกลางป่าดอกท้อเขาตกใจจนตัวเย็นเบิกตาโพงมองคนที่ยืนอยู่ตรงนั้น ในใจเอื่อนอยากไม่อยากจะเชื่อเจียนเสือซางหรือ เขามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ฝีเท้าที่แต่เดิมเตรียมก้าวไปข้างหน้าพลันผ่อนลง ถอยหลังไปอย่างต่อเนื่องจินเสือซางหัวหน้าพรรคเริงรมย์ที่โชคร้ายถูกเชียนวาขืนใจวันนี้ เขาตามมาหาที่นี่เจอแล้วทำอย่างไรดี เขาจะจัดการเชียนวาอย่างไรการขืนใจเป็นเรื่องเลวร้าย หากให้เขาพบกับเชียนวาตั้งครรภ์ลูกของเขาอยู่เช่นนี้แล้ว เมื่อคิดถึงตรงนี้เขาหยุดฝีเท้าทันทีสายตามองไปข้างหน้า เห็นผ้าห่มบนตัวเชียนวาตกลงบนพื้นโชคดีที่ตอนนี้ นางนอนหันหลังให้จินเสือซางด้วยเหตุนี้จินเสือซางจึงมองไม่เห็นท้องที่นูนขึ้นมาของนาง แต่หากเดินไปข้างหน้าหรือจู่ๆนางพลิกตัวตื่นขึ้นมาเช่นนั้น เขาก็จะมองเห็นพอดีใช่หรือไม่ กังวลใจเหลือเกินไม่รู้ว่าหากเขาเห็นแล้วจะบ้าคลั่งจับนางไปหรือไม่ ทว่าเชียนหวาที่ตอนแรกกำลังหลับสนิทกลับขยับตัวนางยกมือขึ้นขยี้ตาค่อยๆลืมตาขึ้น พร้อมกับพลิกกายนอนหงายมองกลีบดอกท้อที่โปรยปรายลงมาจากบนต้นไม้ด้วยความเกลียดคร้าน ตอนที่ 455 ปั่นป่วนหวนเยียนสื่อสารอึ้งค้างดวงตาคู่นั้นของเขาเบิกกว้างอาปากเตรียมส่งเสียงเตือนหวันเยียนเชียนหวาที่นอนราบลูบท้องอย่างสบายใจ กลับเห็นเฟิ่งจิ๋วที่โผล่มาจากข้างหลังเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้สกัดจุดเขาเอาไว้ทำให้เขาไม่อาจส่งเสียงใดออกมาได้เฟิ่งจิวมาถึงข้างกายหวันเยียนซือซานทำท่าทางบอกให้เขาอย่าส่งเสียงก่อนจะคลายจุดให้เขา สายตามองจินเสือซางที่อยู่ข้างหน้าอย่างคาดหวัง ส่วนจินเสือซางที่ตอนแรกคิดเดินไปข้างหน้านั้นกลับอึ้งงันจ้องมองท้องที่นูนขึ้นมาของวันเย็นเชียนหวาอย่างไม่อยากเชื่อ บนใบหน้าเขาหาได้มีความเย็นชาเหมือนในอดีต มีเพียงความตื่นตกใจและเหลือเชื่อเท่านั้น เขาคล้ายกับอึ้งค้างในห้วงสมองขาวโพลนแววตาเหลือแค่ท้องนูนๆที่หวันเยียนเชียนวากำลังใช้มือลูบอยู่ เขาไม่ใช่คนไม่รู้ภาษาอะไร ต่อให้ไม่เคยแต่งงานก็รู้ว่าสตรีท้องโตได้อย่างไร แต่จะเป็นไปได้อย่างไร เขากับนางร่วมรักกันเพียงคืนเดียวแล้วจะตั้งครรภ์ภายในคืนเดียวได้อย่างไร ตอนนี้ลมหายใจเขาปั่นป่วนไปหมด พอเป็นเช่นนี้เอง วันเย็นเชียนวาที่กำลังนอนขี้เกียจจึงพลันรู้สึกถึงได้การมีอยู่ของกลิ่นอายที่ไม่คุ้นเคย ใคร นางตวัดเสียงเย็นนิ้วมือคีบดอกท้อเหวี่ยงไปทางกลิ่นอายนั้น ขณะเดียวกันก็ลุกขึ้นและกระโจนตัว สายตามองไปทันใดนั้นความสับสนพลันเกิดขึ้นในแววตาของนาง จินเสวียซางหรือเหตุใดเป็นเจ้า วันเย็นเชนวาไม่เคยคิดเลยว่าจู่ๆเขาจะมาที่นี่ ด้วยบอกอาเจียวไปแล้วแท้ๆว่าไม่ให้เขามาพบนาง แต่แล้วเหตุใดเขาจึงโผล่มาได้ อีกทั้งยังรู้ด้วยว่านางอยู่ที่นี่ จินเสียซางตกตะลึงเพราะเห็นท้องใหญ่โตของนาง ดังนั้นแม้แต่กลีบดอกท้อที่นางเหวี่ยงใส่ก็ไม่ได้หลบหลีก กลีบท้อดอกนั้นดูเหมือนไม่น่ากลัว ทว่าพุ่งเข้าใส่กลิ่นอายพลังวิญญาณราวกับคมมีด ความเร็วยิ่งยวดตัดเสื้อของเขาทำให้เขาบาดเจ็บที่แขนแล้ว เลือดสดๆเปิดเสื้อขาวของเขา กระนั้นเขาคล้ายกับไม่รู้สึกเจ็บตอนเห็นหน้าหวันเย็นเชียนวากระโดดตัวขึ้นอย่างนั้น เขาตกใจจนหน้าซีดเผือดหวาดกลัวขึ้นมาโดยพลันพริบตาเดียวเท่านั้นตัวเขาก็ไปอยู่ข้างกายนางแล้ว มองหน้านางด้วยใบหน้าซีดเซียวอย่างเห็นได้ชัด เจ้าตั้งครรภ์อยู่เห็นเขามาอยู่ตรงหน้าในทันที วันเย็นเชียนวาตะลึงตะลานพยายามฝืนให้ตนเองใจเย็นลง ข้าตั้งครรภ์แล้วอย่างไรไม่ใช่ลูกของเจ้าเสียหน่อย จะว่าอะไรนะทีแรกจินเซียซางหน้าซีดขาวทว่า พอได้ยินวาจานางแล้วกลับหน้าคร่ำเคร่งทั่วทั้งกายแผ่กลิ่นอายที่น่ากลัวดวงตาจ้องเขม็งไปที่หวันเย็นเชียนวา เพียงรู้สึกว่าการควบคุมตนเองที่สมบูรณ์แบบถูกลืมสิ้นเพราะคำพูดไร้สาระของนางในขณะนี้ วันเย็นเชียนวาคิดจะพูดอีกครั้งทว่ากลับสัมผัสได้ถึงแววตาคล้ายจะสังหารคนอีกฝ่ายแล้วก็หมดความกล้าอย่างรวดเร็ว นางสูดลมหายใจเข้าลึกๆสงบจิตใจที่ว้าวุ่นและเบนสายตาออก ขณะเดียวกันก็ถอยหลังไปเล็กน้อยอย่างเงียบเชียบใครเล่าจะรู้กลับไม่สังเกตเห็นบันไดของต่างนุ่ม ร่างกายเสียสมดุลหงายหลัง เอ๊ะ นางตกใจมากร้องออกมาเสียงหนึ่งปกป้องท้องของตนเองตามสัญชาตญาณ เดิมคิดว่าต้องล้มลงแน่ทว่าจินเสือซางผู้นั้นกอด นางเอาไว้ในเวลานี้แล้ว หากบอกว่าก่อนหน้านี้นางตกใจมากเช่นนั้นตอนนี้นางยิ่งตกใจยิ่งกว่าเดิมเงยหน้ามองคนที่กอดนางไว้ด้วยความงุนงง ตอนที่ 3456 ไม่ใช่ลูกของเจ้า จินเสือซางเห็นนางตกใจแล้วก็นึกกลัวขึ้นมาถึงขนาดมือที่กอดนางไว้สั่นเทาอยู่บ้าง เคยได้ยินมาว่า2-3 เดือนแรกการตั้งครรภ์สตรีอาจแท้งได้ง่ายมาก อีกทั้งทำอะไรล้วนต้องระมัดระวัง มีแต่สวรรค์ที่รู้ว่า ตอนเขาเห็นนางที่กำลังอุ้มท้องเกือบล้มลงนั้น หน้านางซีดขาวเพียงใด ทีแรกเขานึกอยากตำหนินางแต่เห็นนางหน้าซีดเพราะกลัวก็พูดไม่ออกแล้ว เฟิงเจียวกับวันเย็นสือซานมองทุกอย่างอยู่ไม่ไกล พวกเขามองสองคนใกล้ชิดกัน วันเย็นสือซานถามเสียงเบาว่า แบบนี้ใช้ได้หรือพวกเราไม่ต้องเข้าไปจริงๆ ใช่หรือไม่ จะไม่เกิดเรื่องอะไรใช่หรือไม่ เฟิงจิวกรอกตาขาวใส่เขาเข้าไปทำอะไร มีจินเสียซางอยู่ด้วยแล้ว หรือยังกังวลว่าพี่สาวข้าจะเป็นอะไรไปหรือวางใจเถอะ ไม่เป็นไรไปหรอก ต้องให้พวกเขาอยู่ด้วยกันหน่อย ท่านไม่อยากให้หลานชายของท่านเกิดมาแล้วไม่มีพ่อกระมัง ฟังดังนั้นแล้ววันเย็นสื่อสารมองสองคนตรงหน้าอีกครั้งในใจยังคงมีความกังวลเล็กๆ อย่างไรเสียเชียนวาก็ขืนใจจินเสียซางมา หากเขาไม่สนใจนางไม่มีใจให้นางเช่นนั้น ต่อให้นางตั้งครรภ์ลูกของเขา เกรงว่าเขาคงไม่มีทางออมมือ ดูจากสถานการณ์ในตอนนี้แล้วคล้ายกับเป็นเรื่องสนุก น่าดูอยู่บ้าง ปล่อยข้าวันเย็นเชนวารวบรวมสติเอ่ยออกไปด้วยน้ำเสียงเย็นชา พร้อมกับดิ้นและถอยออกจากอ้อมกอดเขาอยากขยับจินเสือสางตวัดเบาๆ แต่ก็กลัวจะเกรี้ยวกราดและทำให้นางตกใจกลัวด้วยเหตุนี้ ในน้ำเสียงจึงมีความจนใจมากยิ่งกว่าอยู่หลายส่วน เขามองนางดิ้นขยุกขยิกคิดแล้วก็ปล่อยมือในที่สุด เพียงแต่ตอนวันเย็นเชนวาคิดนี้เขาก็ผันยื่นมือไปจับมือนางไว้ นั่งลงพวกเราคุยกัน เขาจับข้อมือนางให้นางนั่งลงที่ตั่งนุ่ม เขาในตอนนี้มีสีหน้าจริงจังเป็นอย่างยิ่ง วันเย็นเชนวาลังเลเห็นว่าไม่มีทางหนีได้จึงนั่งลงกระนั้นสองมือยังคงปกป้องหน้าท้องตามสัญชาตญาณจ้องมองเขาอย่างเกรงๆเจ้าจะคุยอะไรข้าจะบอกเจ้าให้เรื่องที่ข้าขืนใจเจ้าคืนนั้นสุดท้ายแล้ว ก็เป็นเจ้าที่เอาเปรียบข้าเจ้าอย่าคิดจะนำเรื่องนั้นมาพูดกับข้าอีก จินเสียซางฟังแล้วมุมปากเขากระตุกเล็กน้อยแววตาที่ลึกลับไม่เห็นจุดสิ้นสุด มองวันเย็นเชนวาที่พยายามทำให้ตนเองใจเย็นถามว่าข้าเอาเปรียบเจ้าไม่ใช่เจ้าที่เอาเปรียบข้าหรอกหรือใช้ยาขืนใจข้าไม่ว่าเจ้าตั้งครรภ์ลูกของข้าแล้วยังหนีหายไปอีก หากไม่ใช่เพราะข้าตามหาเจ้าคิดจะปกปิดเรื่องเด็กคนนี้เอาไว้หรือ ยิ่งพูดน้ำเสียงเขาก็ยิ่งอันตราย แม้แต่ดวงตาก็หลีลงเขาแน่ใจมากว่าหากวันนี้ไม่มีคำพูดของกวนซีลิน เกรงว่านางจะซ่อนเด็กคนนี้เอาไว้จนกว่าจะคลอด เขาถึงขั้นไม่รู้ว่านางเคยตั้งครรภ์และมีลูกคิดถึงตรงนี้แล้วสีหน้าเขายิ่งดูน่ากลัว มองดูให้ชัดๆเด็กคนนี้อยู่ในท้องข้านี่คือลูกของข้าไม่เกี่ยวอะไรกับเจ้า วันเย็นเชนวาแค่หัวเราะเสียงเย็นแม้นึกกลัวทว่ากลับไม่ยอมอ่อนคอจินเสียสังฟังแล้วดวงตาพันชัยแววเย็นชา เขามองนางเสียงทุ้มต่ำถามขึ้นในทันที เช่นนั้นข้าอยากถามหน่อยเด็กคนนี้อยู่ในท้องเจ้าได้อย่างไร วันเย็นเชนวาฟังจบก็อึ้งงันไปอยู่ในท้องนางได้อย่างไรแน่นอนว่าพอคืนนั้นพวกเขาสองคนทันใดนั้นใบหน้านางพันร้อนลวกความเขินอายชัดเจนในดวงตาคู่งาม จินเสียสังเจ้าไม่ต่างจากสัตว์ร้าย ตอนที่ 3457 ไสหัวออกไป ฟังนางต่อว่าเพราะความโมโหอีกทั้งเห็นสีหน้าเขินอายของนางจินเซียซางกลับพูดอย่างใจเย็น ข้าใช่สัตว์ร้ายหรือไม่เจ้าเองก็รู้เฟิงจิวกับวันเยียนซือซานมองแล้วอึ้งค้างในดวงตาของทั้งสองคนนั้น มีแต่ความประหลาดใจคิดไม่ถึงเลยว่าจินเสียซางที่ถูกปลดผนึกแล้วจะเป็นบุรุษที่ร้อนแรงคนหนึ่งถามว่าเด็กอยู่ในท้องวันเยียนเชนวาได้อย่างไรนั่นยังจำเป็นต้องตอบด้วยหรือบุรุษหรือสตรีที่เติบใหญ่แล้วคนไหนไม่รู้บ้างว่าเกิดอะไรขึ้นได้อย่างไร เขามีหน้าถามออกไปอย่างจริงจังได้อย่างไร เหลือจะเชื่อจริงๆวันเยียนเชนวาสูดลมหายใจเข้าลึก มองใบหน้าที่อยู่ตรงหน้าสุดท้ายก็นอนลงบนตั่งนุ่ม หลับตาลงทันทีเจ้าไปเถอะข้าไม่ต้อนรับเจ้า เจ้าอย่าปรากฏตัวให้ข้าเห็นอีก พวกเรากำลังคุยเรื่องสำคัญกันอยู่จินเสียซางกล่าวมองนางที่กำลังหลับตาสายตาตกลงที่ท้องนางยังไม่อาจควบคุมได้แววตาเขาวูบไหวเล็กน้อยในหัวเกิดความรู้สึกแปลกๆเป็นครั้งแรก ในท้องของนางมีเด็กอยู่คนหนึ่งเด็กคนนี้เป็นสายเลือดของเขา ความรู้สึกนี้แปลกมากจริงๆทำให้เขาทั้งคาดหวังยินดี ทั้งยังไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร เจ้าอย่ามองท้องของข้าวันเย็นเชนวาโมโหแล้วลืมตามองเขาด้วยความโกรธเกรี้ยว แม้นางหลับตาอยู่ก็รู้ว่าดวงตาของเขาพิจารณาท้องนางอยู่ตลอด ความรู้สึกพลันนั้นทำให้นางไม่พอใจอย่างน่าประหลาดเมื่อถูกตวาดใส่จินเสวียซางก็เบนสายตาหนีอย่างเก้ๆกังๆเล็กน้อย ก่อนกระแอมเสียงหนึ่งทอดสายตาไปที่ต้นท้อข้างหน้า หลังจากเงียบอยู่ครู่หนึ่งแล้วเขาคล้ายกับนึกอะไรขึ้นมาได้จึงถอนสายตากลับมาจากต้นท้อเพื่อมองวันเย็นเชนวาพวกเราแต่งงานกันเถอะทันทีได้ยินคำพูดนี้วันเย็นเชนวาชะงักค้างถามว่าจะว่าอะไรนะพวกเราแต่งงานกันเถอะเขาจ้องนางตอนพูดคำนี้ออกมาเป็นครั้งที่สองเขารู้ว่าพูดง่ายยิ่งกว่าครั้งแรกแต่เมื่อพูดออกมาแล้วในใจเขารู้สึกว่าความคิดนี้ไม่เลวเช่นกันแต่งงานกับนางเขาคิดว่าเขาพอใจอย่างไรเสียนางก็เป็นสตรีเพียงคนเดียวที่ทำให้เขาหวั่นไหวได้ตลอดหลายปีที่ผ่านมาแม้ก่อนหน้านี้เขาไม่เข้าใจความรู้สึกของตนเองมาโดยตลอดแต่ตอนนี้เขาแน่ใจมากแล้วว่าตนเองต้องการอะไรแต่งงานมอบบ้านที่สมบูรณ์แบบให้กับนางและลูกของพวกเขานี่เป็นสิ่งที่เขาอยากมอบให้นางทว่าเขากลับไม่เข้าใจความคิดสตรีโดยสิ้นเชิงและด้วยเหตุผลนี้จึงพูดออกไปฝ่ายหวันเย็นเชียนวาดึงสติกลับมาสิ่งที่ตามมาคือความโกรธนางหยิบผลไม้ที่วางอยู่บนโต๊ะเล็กๆแล้วขว้างใส่เขาไสหัวออกไปออกไปจากเบื้องสนท้อไปโทสะเอ่อท้นอย่างรวดเร็วท่าทางโมโหนางทำให้จินเสือซางทำตัวไม่ถูกอย่างชัดเจนทำเอาเฟิ่งจิวและวันเย็นซือซานสองคนมองอยู่ไม่ไกลตกใจเช่นกันทันทีเฟิ่งจิวที่เดินออกมาโดยไม่คิดซ่อนตัวอีกกระตุ้นปราณเหาะไปข้างหน้าเพื่อปลอบโยนนางทันทีท่านตั้งครรภ์อยู่จะโมโหเช่นนี้ไม่ได้นั่นจะกระทบกับลูกในท้องฟังดังนั้นแล้ววันเย็นเชนวาหายใจเข้าลึกๆพยายามระงับความโกรธทว่าทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงจินเสือซางดังมาอีกเจ้าตั้งครรภ์อยู่อย่าเอะอะก็โมโหเลยนั่นจะกระทบกับปานครรภ์ได้ง่ายจินเสียซางฟังวาจาของเฟิ่งจิวแล้วตกใจเช่นกันถึงขั้นรีบโน้มน้าวแต่ใครเล่าจะรู้ว่าเขาไม่พูดยังจะดีเสียกว่าพอพูดออกไปแล้วนางพลันโมโหขึ้นมาอีกไสหัวไปไสหัวออกไปวันเย็นเชนวาปาข้าวของบนโต๊ะใส่เขาอีกหากไม่ใช่เพราะเฟิ่งจิวกดร่างนางอยู่กึ่งหนึ่งนางคงคิดพุ่งไปเอาชีวิตเขาแล้ว ตอนที่ 3458 โมโหนัก วันเย็นซือซานเห็นว่าสถานการณ์ไม่ดีแล้วจึงรีบลากตัวจินเซียซางออกไปไม่กล้าให้เขาอยู่เยื่อโมโหวันเย็นเชียนวาต่อไปแม้ไม่เข้าใจว่าเหตุใดเชียนวาถึงได้โกรธขึ้นมาก็ตามเมื่อวันเย็นซือซานพาจินเซียซางไปแล้วเฟิ่งจิวค่อยถอนใจโล่งอกนางนั่งลงข้างๆท่านพี่ท่านโกรธเขาเรื่องอะไรเขาก็แค่คนโง่คนหนึ่งเหตุใดท่านจึงโกรธเขาข้าว่าเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันหลังจากเห็นเขาไปแล้วอีกทั้งได้ยินวาจาของเฟิ่งจิววันเย็นเชียนวาค่อยๆใจเย็นลงพอตั้งครรภ์อยู่อารมณ์นางถึงได้ขึ้นขึ้นลงลงเช่นนี้เมื่อฟังจินเสียซางพูดแล้วย่อมไม่อาจระงับความโกรธที่เอ่อขึ้นมาได้นางเองรู้ว่าตั้งครรภ์อยู่ไม่อาจโมโหง่ายเช่นนี้แต่นางอดไม่ได้จริงๆเขามาได้อย่างไรวันเย็นเชียนวามองเฟิ่งจิวพลางถาม เมื่อคิดให้ดีแล้วนางไม่มีทางบอกเขาว่าตนอยู่ที่นี่ในเวลานี้เฟิ่งจิว ฟังจบก็ถอนใจอย่างจนใจเสียงหนึ่งตั้งแต่ครั้งนั้นที่เขารู้ว่าข้ามาพบท่านเขาตะเวนไปทั่วเมืองอย่างลับๆตลอดเพราะว่าไม่เคยได้ข่าวของท่านเลยคราวนี้เลยไปหาข้อมูลจากพี่ชายข้าแทนเดิมที่ข้าอยู่ในเรือนได้ยินท่านพี่รีบร้อนวิ่งมาบอกข้าว่าจินเสียซางถือโอกาสถามเขาตอนกำลังเล่นหมากด้วยกันเขาไม่ทันระวังเผลอพูดออกไปบอกเขาว่าเวิงสนท้อเป็นสถานที่ของข้าทิวทัศน์งดงามเขาจึงตามหาถึงที่นี่ข้ารู้เข้าแล้วย่อมรีบตามมาเช่นกันทันทีที่ฟังจบวันเย็นเชนวามีสีหน้าดำคล้ำเล่นกับใจคนเก่งนักเจ้าแผนการเขาไม่ใช่คนธรรมดาเรื่องที่ท่านอยู่ที่นี่ไม่อาจปิดบังเขาไว้ได้นานไม่ช้าก็เร็วพวกท่านก็ต้องได้พบหน้ากันดังนั้นข้าคิดว่าในเมื่อเขารู้แล้วเช่นนั้นก็ให้พวกท่านพบหน้ากันสักครั้งเถอะใครเล่าจะรู้ว่าเขาจะเอ่ยปากขอท่านแต่งงาน เมื่อพูดถึงตรงนี้เฟิ่งจิวสายหน้าและยิ้มคืนอย่างอดไม่ได้สำหรับสตรีคนหนึ่งแล้วโดยเฉพาะสตรีที่ทะนงตนอย่างพี่สาวนางไม่มีทางแต่งให้เขาเพราะตั้งครรภ์ลูกของอีกฝ่ายอย่างแน่นอนจินเสียซางเอ่ยปากขอนางแต่งงานในเวลานี้ไม่ว่าใครก็ล้วนรู้สึกว่าเขาแต่งงานกับนางเพราะเด็กในท้องสำหรับสตรีทั่วไปแล้วหากได้ยินหัวหน้าพรรคเริงรมย์ผู้ยิ่งใหญ่พูดว่าจะแต่งงานกับนางต้องดีใจแทบคลั่งรีบตอบรับเป็นแน่แต่คนคนนี้กลับเป็นวันเย็นเชนวาพี่สาวของนางคำพูดเหล่านั้นของจินเสียซางเข้าหูแล้วนั่นไม่ต่างกับสร้างความอับอายให้หากไม่โมโหขึ้นมาน่ะสิแปลก เขาคิดแย่งลูกของข้าวันเย็นเชนวากล่าวด้วยสีหน้าไม่น่ามองคิดถึงสายตาของเขามองท้องนางมาคู่นางยื่นมือไปลูบท้องตนเองอย่างอดไม่ได้ในดวงตาปรากฏแววมุ่งมาดเด็กคนนี้เป็นของข้า ข้าอย่าได้คิดแย่งไปเลยครั้นฟังแล้วเฟิ่งจิวชะงักไปจากนั้นยิ้มกล่าวว่าท่านพี่ท่านเข้าใจผิดแล้วเขาไม่ได้จะแย่งลูกของท่านพูดจากมุมของจินเสียซางเขาไม่มีทางแต่งให้สตรีคนใดเพราะเด็กคนหนึ่งเขาเอ่ยปากขอนางแต่งงานนั่นพอสตรีที่ตั้งครรภ์ลูกของเขาคือนางวันเย็นเชียนวาทว่าวันเย็นเชียนวาในตอนนี้ไม่สนใจคำพูดของเฟิ่งจิวเนื่องจากนางรู้สึกไม่ปลอดภัยรู้สึกว่าหากจินเสียซางต้องการแย่งลูกกับนางนางอาจไม่ชนะเขาก็เป็นได้ดังนั้นนางคิดแล้วจึงถามเฟิ่งจิวด้วยความเป็นกังวลอาจิวจะว่าข้าต้องถือโอกาสนี้หนีไปหรือไม่ข้ากังวลจริงๆว่าเขาจะแย่งลูกของข้าเฟิ่งจิวพลันปลอบใจนางท่านพี่วางใจเถอะเขาไม่มีทางแย่งลูกของท่านท่านไม่จำเป็นต้องกังวลพลังของเขาไม่ได้แกร่งไปกว่าข้าหากเขากล้าแย่งลูกของท่านข้าไม่ปล่อยเขาไปแน่ ตอนที่ 3459 ข้ามองว่ายากเฟิงจิวกับวันเย็นเชนวาพูดคุยกันอีกด้านหนึ่งจินเสือซางที่ถูกวันเย็นสื่อสารลากไปกลับชะงักค้างอยู่บ้าง เขามองวันเย็นสื่อสารที่อยู่ข้างๆคราหนึ่งถามขึ้นว่าเมื่อครู่ข้าพูดอะไรไม่น่าฟังหรือเมื่อคิดว่าหลานสาวเขาเกินใจอีกฝ่ายวันนี้ตนเองได้เผชิญหน้ากับจินเสือซางวันยินสื่อสารทำตัวไม่ถูกอยู่บ้างฟังวาจาของจินเสือซางแล้วเขารีบกล่าวว่าข้าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ดูจากท่าทางของเชียนวาแล้วจะพูดอะไรไม่ถูกใจนางอย่างแน่นอนสิ้นเสียงนั้นเขายืนครุ่นคิดเล็กน้อยอยู่ใต้ต้นท้อเห็นเขาเงียบเช่นนั้นแล้ววันเย็นสื่อสารคิดจากไปอย่างไรเสียอยู่กับเขาแล้วก็ทำให้รู้สึกกระอักกระอ่วนอยู่บ้างทว่าตอนเขาก้าวเท้าไปก้าวหนึ่งกลับได้ยินเสียงของจินเสือซางดังมาเป็นเจ้าพานางกลับมาที่นี่หรือจินเสือซางดึงสติกลับมามองไปทางวันเย็นสื่อสารเดินจากไปไม่ได้แล้ววันเย็นสื่อสารจึงยิ้มกล่าวฮ่าฮ่าใช่พอทีแรกนางบอกว่าจะกลับมาทางนี้ให้ข้ามาเป็นเพื่อนข้าจึงถือโอกาสกลับไปเยี่ยมตระกูลด้วยแต่เฟิ่งจิวกลับมาแต่งงานไม่ใช่หรือพอข้ามาทางนี้ก็ถูกต้องแล้วจากนั้นเขาก็รีบพูดต่ออีกแต่ตอนนั้นข้าไม่รู้ว่านางตั้งครรภ์ลูกของเจ้าจินเสือซางไม่พูด เพียงหันกลับไปมองครั้งหนึ่งเนิ่นนานที่หลังจึงค่อยเอ่ยคำเจ้าไปดูนางเถอะอย่าให้นางโมโหให้เฟิงจิวมอบยาบำรุงครรภ์ให้นางกินด้วยได้จะทำตามที่เจ้าว่าวันเย็นสือซานกล่าวสาวเท้ากลับไปทันทีแม้นิสัยของเขาจะเรียบง่ายสบายๆแต่เมื่อเผชิญหน้ากับหัวหน้าพรรคเริงรมย์ผู้นั้นยังคงรู้สึกกดดันยิ่งไปกว่านั้นเขายังมีส่วนพานางหนีไปอีกนี่หากถามหาความผิดชอบ ต่อให้เขามีคำพูดมากมายเท่าไรก็ถือว่าไร้เหตุผลแล้วพอกลับเข้ามาข้างในวันเย็นซือซานหันไปมองข้างหลังจากนั้นก็พูดกับเฟิ่งจิ๋วว่าจินเสือซางผู้นั้นไม่คิดไปไหนทำอย่างไรได้จะให้เขาอยู่ต่อจริงๆหรือเขาพูดพลางมองวันเย็นเชียนวาอย่างอดไม่ได้ เฟิ่งจิ๋วยิ้มในดวงตาใช้แววสนุกสนานข้าเพิ่งพูดกับท่านพี่ให้เขาอยู่ต่อเถอะอย่างไรเสียข้างกายพี่สาวข้าไม่มีคนให้เรียกใช้อะไรให้เขาเป็นข้ารับใช้ของนางไม่ดีหรือข้าว่าเขาคงยินดีมากทีเดียววันนี้ข้าไม่อยากพบเขาแล้วข้าจะกลับไปพักผ่อนที่ห้องวันเย็นเชนวากล่าวจากนั้นลุกขึ้นเดินไปที่เรือนเมื่อเห็นดังนั้นเฟิ่งจิ๋วยิ้มน้อยๆนางกำชับวันเย็นซือซานเสียงหนึ่งก่อนจะเดินออกไปข้างนอกพอถึงข้างกายจินเสวียซางแล้วก็กล่าวตอนนี้เจ้าคิดจะทำอะไรแต่งงานกับนางมอบบ้านที่สมบูรณ์แบบให้กับลูกของนางจินเสียซางกล่าวพร้อมกันนั้นก็มองเฟิ่งจิ๋วที่อยู่ข้างๆเจ้าจะแต่งงานแล้วไม่ใช่หรือเลือกวันแล้วด้วยไม่อย่างนั้นข้ากับนางแต่งวันเดียวกันกับพวกเจ้าเป็นอย่างไร รวดพอฟังจบเฟิ่งจิวอดที่จะหัวเราะออกมาไม่ได้พี่สาวข้าตกลงแต่งงานกับเจ้าหรือคนคนนี้นี่ช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆเขาแน่ใจแล้วหรือว่าพี่สาวนางจะแต่งงานกับเขา ฝ่ายจินเสียซางฟังดังนั้นสีหน้าเขาพลันเคร่งขรึมขึ้นมาไม่แต่งงานกับข้าแล้วนางจะแต่งงานกับใครนั่นก็พูดยากแล้วพี่สาวข้าเป็นคนโดดเด่นปานนั้นไม่มีทางแต่งงานกับเจ้าเพราะลูกในท้องของเจ้าหรอก นางไม่ใช่สตรีที่สนใจสายตาคนอื่นสำหรับอุบายที่ใช้ได้ผลกับสตรีทั่วไป ย่อมใช้ไม่ได้ผลกับนางเฟิงจิวพูดพลางเหลือบมองเขาคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้มอยากให้นางแต่งงานกับเจ้าข้ามองว่ายาก ตอนที่ 3460 พบกับอี้ซิวรันอีกครั้งทำไม เขาถามอย่างไม่เข้าใจวันเย็นเชนวาเป็นคนของเขามาแต่ไหนแต่ไร อีกทั้งครรภ์ลูกของเขา นอกจากนี้เขาก็รู้เช่นกันว่านางชอบพอเขาในเมื่อเป็นเช่นนั้น ตอนเขาบอกว่าอยากแต่งงานกับนางเหตุใดนางถึงไม่ตอบตกลงเหตุใดตอนที่เขาอยากแต่งงานกับนางนางกลับไม่ยอมแต่งงานกับเขา นางเหลือบมองเขาสตรีตั้งครรภ์มักอารมณ์ไม่ค่อยดีแต่โมโหแล้วกระทบปานคันได้ง่ายดังนั้น เจ้าทำอะไรต้องระวังหน่อยจินเสียซางฟังอย่างตั้งใจ เขาไพล่มือยืนอยู่อย่างนั้น ฟังเฟิ่งจิ่วพูดกับเขาเรื่องบางอย่าง จนกระทั่งฝากฝังเรื่องที่เขาควรระวังเหล่านั้นเรียบร้อยแล้ว นางถึงค่อยจากไปเห็นนางไปแล้วเขาคิดแล้วก็เดินกลับไป อยากไปดูว่าสตรีนางนั้นกำลังทำอะไร เฟิ่งจิ่วเดินออกจากเวิงสนท้อก่อนจะเดินเข้าเมืองไปอย่างสบายใจ พี่สาวนางอยู่ที่นี่มีวันเย็นสื่อซันและพวกแม่ครัวคอยดูแล ตอนนี้มีจินเสือซางอยู่ด้วยอีกนางไม่จำเป็นต้องห่วงอะไรแล้ว วันเวลาผ่านไปเรื่อยๆใกล้วันแต่งงานของนางเข้ามาทุกทีทว่ายังไม่เห็นเซียนหยวนโม่เจ๋อกลับมาไม่รู้เหมือนกันว่า ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน นางเดินไปพลางครุ่นคิดไปพลางทันใดนั้นฝีเท้าพลันชะงักกึก นางเงยหน้ามองไปยังที่หนึ่งกลับเห็นความมืดดำผืนหนึ่งในป่าทว่ากลับไม่เห็นใคร ในเมื่อมาแล้วเหตุใดไม่ออกมาเฟิ่งจิวถามสายตามองไปยังตรงนั้นจนกระทั่งมองเห็นเงาร่างสายหนึ่งเดินออกมาจากหลังต้นไม้ ในตานางฉายแววประหลาดใจทันทีเป็นเจ้า เฟิ่งจิวมองผู้มาเยือนอย่างคาดไม่ถึงที่แท้เป็นอี้ซิวรันที่ไม่ได้พบกันมาหลายปี ชีไม่ได้คิดเลยว่าเจ้ายังจำข้าได้อี้ซิวรันกอดอก ถูกนางพบเข้าแล้วตนย่อมไม่หลบเลี่ยง เดินเข้าไปหานางแววตาซับซ้อนจับจ้องอยู่ที่ร่างนาง ไม่พบกันหลายปีคิดไม่ถึงเลยว่าจะเติบใหญ่แข็งแกร่งถึงเพียงนี้ เขาในตอนนั้นไม่ใช่คู่ต่อสู้ของนาง นางในตอนนี้ยิ่งทำให้เขาต้องแหงนหน้ามอง มีเพียงบุรุษคนนั้น ถึงจะคู่ควรยืนเคียงข้างนางดังคาด ยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้นางไม่สนใจเรื่องเล็กน้อยในอดีตอีกต่อไป รอยยิ้มที่เป็นธรรมชาติของนางจริงใจขึ้นหลายส่วน ในเมื่อมาแล้วเช่นนั้นก็อยู่ดื่มสุรามงคลเป็นอย่างไร อีซิวรันฟังแล้วเงียบไปถามว่าเหตุใด เขาไม่กลับมากับเจ้าหลายปีมานี้เจ้าสบายดีหรือไม่ โม่เจอหรือเขายังมีธุระต้องจัดการเดี๋ยวก็มาแล้วเฟิ่งจิวยิ้มกล่าวว่า หลายปีมานี้ข้าสบายดีตอนนี้กำลังจะกลับจวนไปเถอะถึงในจวนแล้วข้าจะแนะนำคนให้รู้จัก เห็นดังนั้นแล้วอีซิวรันลังเลเล็กน้อยก่อนจะเดินตามนางไปในเมืองสองคนเพียงเดินอย่างสบายๆเลยเชื่องช้า เดินเหมือนกับมีเวลาว่างอย่างไรอย่างนั้นอีกทั้งพูดคุยกันอยู่เรื่อยๆ ครั้งนี้เจ้าจะอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่อีซิวรันถามในใจถอนใจเสียงหนึ่งคนที่เขารักจะแต่งงานแล้วทว่าเจ้าบ่าวกลับไม่ใช่เขา